สนใจปั๊ม จี พี ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวต็อตตินะผม ต็อตติ ค่าพลังตอนแรกเวตันเนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบหก นะ พอเปลี่ยนเป็นโรม่าก็จะเป็น เก้าสิบเก้า สุดโหดบอกเลยนะผม มาดูค่าพลังคร่าวๆกันดีกว่านะฮะ อายุ ยี่สิบห้า ปี หนึ่งร้อยแปดสิบ นะผม เล่นได้หลายตำแหน่ง หน้าต่ำกองหน้าก็ยืนได้นะ จริงๆนะผม ค่าพลังที่เพิ่มขึ้นนะผม ที่เราเปลี่ยนเปลี่ยนเป็นโรม่านะผมก็จะมีเกมรุก เก้าสิบเจ็ด นะฮะ บอล control เก้าสิบเจ็ด เลี้ยงบอล เก้าสิบสอง เล่นบอลกับตัว เก้าสิบเจ็ด ส่งสั้น เก้าสิบเก้า เปิดบอล เก้าสิบเจ็ด จบสกอร์ เก้าสิบห้า มันเยอะจังวะ <laughs> จบสกอร์เยอะจังวะตตินะผมอยู่แล้วผมคนนี้ เป็นเป็นพวกแบบยิงแถวสองอะนะผม จบสกอร์ เก้าสิบเจ็ด นะฮะ set piece เก้าสิบสี่ นะผม speed แปดสิบ คนนี้ไม่เร็วตติไม่เร็วนะ รู้รู้รู้กันอยู่ ที่อึ้งก็คือพลังการยิง เก้าสิบแปด เว้ยนะผม พลังการยิง เก้าสิบแปด อื้อหือโหดไปไหนนะฮะ จับลงสนามดูดินะผม ไปนะฮะ ไปดูกัน
Is out and football has
โอเคมาครับผม จับ ลงสนามแม่งเลย
a special place on this most idyllic of days.
นะฮะ ตตินะครับผม ไปแต่ความเร็วไม่มีนะ
Fixture ahead of us to which we've all been looking forward for so very, very long,
ไม่เหมาะ กับการพกกระชาก แต่พลังบอลอะไรเงี้ย ได้อยู่ เนี่ยมันไม่ค่อย
and it means so very, very much.
มัน ไม่ค่อยเร็วเว้ย แต่ พริ้วอะพริ้วอยู่นะผม
The scene could not be more beautiful.
แต่ ไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ มา
The pitch looks terrific.
ตาเกลฟิโก้ตอตติ
The players are ready to get started.
อยากลองแถวสองดูจังเลย
We cannot wait for Totti!
จังหวะนี้ ฉลับ
Mbappe
ได้ยิงได้ยิงว่ะ
flagged offside.
อุ้ยล้ำหน้าเฉย จะยิงไม่ได้จะส่งนะเว้ย นะ โอเค มาตอตติ ส่งบอลแม่นอยู่ แล้วนะผม
Now it's Hazard.
ส่งบอลเก้าเก้า เปิดบอลเก้าเจ็ดนะฮะ
Totti.
ไหนลองยกให้เอ็มปเป้
Goes long.
จับเท้าซ้ายเลยครับผมแม่นแม่นนะฮะ
Is it out of harm's way?
เอาให้หมดเอาให้สุดครับผม ส่งสั้นส่งยาว เปิดบอลได้หมดอะ <laughs> ตอตติ คือมันยิงดีไง คนเนี้ย ต้องมีว่ะ ต้องมีในทีมอะ จริงนะฮะ
Oh, really good feet from him.
ซาร่ามา ซาร่า โอ้โห อืม ซาร่าก็ใช้เล่นนะเนี่ย ซาร่าเวอร์ชันนี้ อาซา
And here's Hazard.
ไม่ถึงตอตติว่ะ
Off, eased off the ball.
ตอตติครับผม ตอตติ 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 แทงลูกนี้สวย พอดีเป๊ะ
Hazard. Now it's Hazard.
ได้บอลตอตติ ยังไงขอปั่นโค้ง
Totti. It's Totti!
อุ้ย ปั่นไม่ดี
Oh, nearly.
ตอตติ ตัดปัญหาเรื่องปั่นเลยอะ
It's nothing. Totti,
ลองปั่นโค้งดูสักหน่อย
usually, is so good from that range.
สรุป ว่า
He didn't quite connect as he can, though.
มันก็ โอ้ โห มันก็โค้งอยู่นะ แต่มันก็ไม่ตรงกรอบอะ ถ้าเต็มข้ออาจจะเข้านะ <laughs> ถ้าปั่นโค้งอาจจะไม่ค่อยดีป่ะ ต้องลองอีกทีนะผม มา ลองให้ครบ ไอ้เรื่องการส่งมันแม่นอยู่แล้วผม แต่เรื่องการยิงเรายังยิงไม่เข้าเลย ต้องจับจุดวะจับจุด
Jeffrey Kondogbia.
จับจุดให้ได้ เดี๋ยวยองฮะ
Till half-time, and it is still goalless.
ต ติไป ตติ ยกลูกนี้
Hoists it high.
อื้อหือมึงเอ๋ยเกือบ
Defending of the desperate variety.
เกือบได้
That'll be a throw.
แต่เหนื่อยเร็วนะผมตติก็คือข้อเสียก็คือ มันเหนื่อยเร็วไง วิ่งแป๊บเดียวก็เหนื่อยแล้วตติ แต่ถ้าได้ยิงก็ยิงได้นะ ยิงได้เรื่อยๆเลย
Totti.
หาช่องหาช่อง ยิงแม่งตรงนี้เลยพ่อ
Totti.
ไปครับผม ไปฮะ อืม มา อืม อืม โอกาสดีแล้ว เท้าซ้ายไม่ถนัด
Lovely bit of skill.
เท้าซ้ายไม่ถนัด หาเข้าเท้าขวาแล้วก็ใส่เลยครับผม
Big chance!
โอเค แต่เรื่องการเลี้ยงบอลการอะไรเนี่ยมันดีทุกอย่างไง แต่ผิดที่ความเร็วไงตติอ่ะ ตติมันไม่ใช่สายเร็วไง แต่มันสายยิงอ่ะนะผม มา เปิดเหรอ สายเปิดเหรอ ลองเปิดดูฮะ เปิดมุม ตติ แม่เข้ามือเลยฮะ
Silas.
ตติฮะ
And it's Totti.
ไป แทงบอลไป เมสซี่
Messi.
มันแน่นยังวะ
Shot a goal! And the whistle goes.
โอเคครับผม แมตช์นี้ยิงไม่ได้ครับผม
So nearly a thrilling finale,
แต่เรื่องการส่งบอลกันอะไรดีนะ
but it ends
ดีดีดีนะฮะ
nil-nil.
เดี๋ยวยองได้เฉยตติ
Look nil-nil from a fair way out.
อยู่ไหน โอ้โห
Little craft or guile or penetration.
ล่างเลยว่ะ เอ เอ็ม เอฟ ไม่น่าเหมาะ
Defence is largely untroubled.
นะ ต้องจับยืนหน้าเป้าซะเลยนะ โอเคครับผม หน้าเป้าไอ้หนุ่ม เก้าเจ็ด โอเค ลดมาสองว่ะ ลดลงมาแต่ก็น่าจะเหมาะนะสำหรับแผนเนี้ย นะผม แต่คนที่ถนัดแผนแบบ สี่สามสามอะไรเงี้ย นะฮะ ตรงนี้น่าจะเหมาะนะผมว่า หรือว่าจะจับยืน อยู่ตรงไหนดีอะ เดี๋ยวสลับตำแหน่งก่อนฮะ บรูโน่ เฟอร์นันเดส ตติ เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด มันต้องเปลี่ยนเรื่อยๆครับผม หา หาจุด เอส เอส อย่างนี้แล้วกันฮะ น่าจะ work ไม่ต้องแบบอันนี้เยอะ ไป ลุย จับจุด จับจุดยังไม่ได้เลย <laughs> จับจุดยังไม่ได้ฮะ
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine. These are indeed conditions for the beautiful game.
มาผม
The backdrop here, picturesque, idyllic.
ลุยต่อ เมื่อกี้ศูนย์ศูนย์
No doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
พยายาม ยิงแล้วนะ พยายามยิงแล้วพยายามป้อน ให้ยิงแล้วพยายามส่งให้เพื่อนยิงแล้ว
added to a really jovial, happy mood in the stands, helping to raise the level of sound by more than a few decibels.
แต่ก็ เน้นเกินทีมเมื่อกี้ มา อื้อหื
Shirt sleeve order, very much.
อ
And it's Totti.
ตติไป ตติ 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 ยิง ยิงตรงตัว
Totti!
ยิงตรงตัวว่ะ
Great save, real class.
นะฮะ เลี้ยงมาคนเดียว
Totti really must have felt he had the measure of the keeper then, but how wrong he was.
นะผม แข็งอยู่นะ ถือว่า แข็งอยู่ แต่ ตรงตัวไปหน่อยว่ะ นะฮะ มา มาเอาบอลพวก มาเอาบอล
Totti plays it short.
เอาไปคืนพวก มา
Here's Totti.
โดนแย่งแน่ โดนแย่งแน่ เอายัง ยัง อึ๊บ อุ้ย โอ้โห เบียดกันล้มเลยฮะ
Great strength, too strong for his opponent.
ตอตติ โอ้โหลูกดี
Totti!
มาแล้วผม มา แล้วตอตติเว้ยเฮ้ย
And he's off the mark.
อื้อหือ เรียบร้อย หนึ่งศูนย์
And that is about as true as they come.
คลุกคลิกกัน อยู่
He picked his spot expert.
ส่งมาปึ๊บ เท้าขวา
Well, that's what I call finishing.
ได้อยู่ได้อยู่ นะผม
Right in the corner.
ได้อยู่
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up.
ตอตติ หน้าต่ำ นะฮะ เดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่งแป๊บนะผม
That's a cracking goal.
จับยืนแบบกองหน้าจริงๆอ่ะ อันนี้เป็น เอส เอส ใช่ไหม เราจัดเป็น ซี เอฟ เลยนะผม เป็น ซี เอฟ มันจะวิ่งขึ้นสุดๆอ่ะ ถ้าเป็น เอส เอส เนี่ยมันจะอยู่แค่แบบ มันไม่ขึ้นไง มันรอส่งให้เพื่อนไง
Deadlock broken. It's one.
มา มา มาเอาบอลฮะ มาเอา บอล
Totti with the short one.
แล้วก็ส่งให้ตอตติเลี้ยงไป
Totti.
เลี้ยง ล็อกเลี้ยง ล็อกเลี้ยง ส่งก่อนไปไม่ไหว ตอตติยกมาลูกนี้
Tagliafico looks one in.
โอ้ย เกือบเกือบเกือบ
And it's the goalkeeper's to claim.
เกือบได้ยิงอยู่ หน้าเป้านะฮะ
But that doesn't tell the full story.
ตอตติครับผม
And here's Totti.
ตอตติฮะ เปิด
And the weighted pass.
สวยเป๊ะเลยว่ะ เป๊ะ
Mbappe.
โอ้โห
Chance!
สามประสานแดนหน้า
They've scored!
นะฮะ สามประสานแดนหน้า ตอตติเปิดอย่างเป๊ะครับผม
All too easy. They are in danger of disappearing out of sight.
ดูฮะ ตอตติโอ้โห ยกมา โ คตรเป๊ะเลย เอฟเป้ ยกมา
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground because it took them seconds to get the ball from back to front.
สวยโอ้ โห เล่นด้วยกันดีว่ะ นะฮะ สวยสวยจัด จัด โอเค
They really commit forward in numbers too.
มีผลงาน ตอตติ มีผลงาน
It was all very well.
เมสซี่ ตอตติ ลูกนี้
Totti.
แทงหลุดดิครับ ยิง
Mbappe tries a shot!
เกือบ assist แล้ว เกือบ assist แล้ว
Mohamed Salah decides to play it back. And the follow-up!
บรูโน่ยิง โอ้โห มา นะ <laughs> ครับผม
Are rampant!
มา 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 โอเค
And they are pulling clear here.
นะฮะ ตอตติส่งให้เอฟเป้เกิดได้ยิงแล้ว ยิงไม่เข้านะฮะ
About that, Jim Beglin. Danger.
ซาร่า
And it's Salah.
มาที่ตอตติฮะ
And here's Totti.
ตอตติ ยกลูกนี้สวยอีกแล้ว
Totti tries to stroke it through.
ยกมาสวย
Cut out in the nick of time.
ไปไม่ได้ อู้ยไปไม่ได้
And he heaves it forward.
ยกมาสวยว่ะ ตอตติ
He could be in here.
ลูกนี้เท้าขวายิง
It's Totti!
โอ้ ย เอาดีครับ เอาดีครับ ไม่ต้องไปล็อกเยอะรอยิง
Results no longer in doubt.
อย่างเดียวนะตอตติ
It's just about how many.
ยืนรอยิงอย่างเดียวครับผม ส่งมา
Uh, looking back on that, that's how you play on the counter.
ล็อกนิดหน่อย ยิงโอ้โหอย่างคมเลยว่ะ
Quick and decisive and ruthless with the finish.
เช็ดเสา ในครับผม
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
ลูกนี้ ตอตติฮะ เอ็มบัปเป้ส่งมา ไม่ต้องล็อกเยอะ หาช่อง นิดเดียวแคบมาก ประกบอยู่ทั้งสองคนนั่นนะ มา
Who has made his impact already.
มาอีกแล้วครับ ผม ตอตติฮะ
Now it's Totti.
มา เท้าซ้ายยิงได้เปล่าวะ อย่าบังเพื่อน อย่าบัง เท้าขวาอีกแล้ว
Gone for it!
โอเค สี่ศูนย์นะ ผม
So that's it.
ตัตติ อย่างโหดเลยยืนยิงยืนยิงอ่ะ
It is all over. Demolition, destruction, annihilation.
นะ ยืนยิงยืนยิงอ่ะ
They simply ran away with it.
โอ เค
Any reflections on what you've seen, Jim? What I most admire about this outfit is the cohesion and the willingness to work hard as a unit, getting behind the ball, do the ugly stuff.
อือหื อ ตัตติเจ็ดจุดห้าไป เจ็ดจุดห้ายิง สองครับผม คือยืนยิงยืนยิงไงไม่ต้องไปเลี้ยงเยอะป่ะ จริงๆตัตติอ่ะ
That's what gets you clean sheets and wins.
นะฮะ ถ้าเลี้ยงเยอะเนี่ยมันเหนื่อยไงมันเป็นคนที่เหนื่อย ง่าย นะ ผม
That's the end of our coverage for today.
แล้วก็ไม่ได้ พวกสายความเร็วด้วยนะฮะ
Many thanks to Jim Beglin alongside me.
พยายาม ล็อกจังหวะสองจังหวะแล้วยิงอ่ะยืนยิงยืนยิงอ่ะมันดีมากเลยนะตัตตินะผมโอเคงั้นวันนี้ก็ต้องไปก่อนนะผมใครจะปั๊ม
We will both see you next time.
จี พี ก็ทักมาในเพจนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งนะผมวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.